ตัวนี้ 60 ครับผมพร้อมใช้งาน 355,000 บาท เท่านั้นเองครับพี่น้อง 60 แรงใบมีดด้านหน้า พร้อมผานพร้อมทะเบียนพร้อมส่งมอบนะครับ 355,000 บาทเท่านั้นครับ 60 40 นะครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ประกอบนำเข้าจากต่างประเทศเข้ามาเลยนะครับ เขียนชัดเจนเลยนะครับว่านำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ตัวนี้ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับผานเป็นผาน 24 6 นะครับ6 by 24 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานพร้อมอุปกรณ์ พร้อมทะเบียนครับ ปั๊มยังสวยงามอยู่นะครับ ชั่วโมงการทำงานก็ไม่เยอะนะครับ ชั่วโมงทำงานถือว่าน้อยมาก ครับผม เดี๋ยวมาดูชั่วโมงการทำงานด้วยกันนะครับ ครับ ครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับ ชั่วโมงการทำงานของเรา ที่จะให้พี่น้องได้เยี่ยมชม อยู่ที่ 7,000 นะครับ 7,617 นะครับ ตัวนี้ก็เข้ามาอยู่จังหวัดเลยนะครับ พี่น้องพร้อมส่งมอบในสภาพสวยๆงามๆเช่นนี้ให้กับพี่น้องทุกคน แล้วเรามาฟังเสียงการทำงานด้วยกันเลยครับผม